ได้ตรงไหนครับเนี่ยได้เมื่อกี้อันนี้เป็นหน่อไม้นะครับที่
ได้อยู่บ่อเนี้ย
ได้อยู่บ่อนี้แหละ
เพาะองุ่น
ครับตรงนี้ก็เป็นบ่อหอยเชอรี่
แล้วก็ แอปเปิลก็เพาะได้ขึ้นแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่เป็นบ่อปลาบึก สวัสดีครับทุกคนวันนี้น้าอั๋น ก็อยู่ในพื้นที่ตำบลดงข้างน้อยอยู่นะครับอยู่อำเภอเกษตรวิสัยนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ ยังไม่ได้ไปไหนครับวันนี้ผมสนใจเกี่ยวกับการทำ เกษตรบ้านสวนนะครับ ซึ่งปลูก พืชผัก กินได้นะครับหลายอย่างเลยครับเดี๋ยวผมจะมาดู เป็นแนวทางนะครับเพราะผมก็อยากจะทำ บ้านสวน มีเกษตร พอเพียงได้กินได้นะครับมีปลูกผักปลูกอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นปลูกของไผ่กิมซุงนะครับ สามารถเนี่ยออกหน่อแล้วนะเมื่อกี้ผมดูเนี่ยออกหน่อแล้วนะ นี่ก็เป็น น้ำเต้าเป็นมันอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวเข้าไปดู ของคุณลุง ได้ปลูกไว้นะครับ นี่นะฮะ อ้าวนี่ก็เลี้ยงหอยนะครับนี่ดูเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับเขากำลัง หาอะไรโอ้โหนี่ฮะดูแล้วได้ปลาแล้ว
ปลา
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่มานี่เจ้าของสวน นี่ครับ
สวัสดีครับ
ลุงปอดีครับ
ถือมีดไหว้เลย
นี่เดี๋ยว ได้ตรงไหนครับเนี่ยได้เมื่อกี้อันนี้เป็นหน่อไม้นะครับที่นี่
ได้อยู่บ่อเนี้ย
ได้อยู่บ่อนี้แหละ
โอ้โห
บ่อข้างหลังเนี่ย
สวนผสมเศรษฐกิจพอเพียงค่ะเนาะลุงปอเจ้านะ
ผมสงสารก็เลยเก็บไว้
อันนี้
ข้าวเนี่ยไม่ได้ปลูกหรอกพอดีทำนาปังปีที่แล้ว
ข้าวปลูกเองนะ
มันหล่น
มาทำดิน มันเกิดเองก็เลยปล่อยมันไว้
ปล่อยให้เกิดเองเลยเนาะ
ที่แรกว่าจะทำนาปักพายเนี่ย ที่แรกแต่จะทำนานี่หมดเลยที่ข้าวมันเกิดก็ลงสงสารพอแล้วยังหน่อไม้เนี่ยเดี๋ยวสับให้อีกอ่ะ
อัน ครับ โอ้อันนี้มีพื้นที่ทั้งตัวบ้านแล้วก็อันนี้มีกี่ไร่กันเนี่ยลุง
ประมาณ2 ไร่ 2 ไร่ได้ไหมครับ
2 ไร่โอ้ยทำได้เยอะขนาดนี้เลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดู ด้านหลังสุดนะครับของไร่ เนี่ยใครอยากจะทำเป็นดูเป็นแนวทางในการ ใช้ชีวิตเกษตรพอเพียงนะครับอยู่ที่บ้านด้วย
อันนี้ ครับ เกษตรต้นทุนต่ำ
สโลแกนอะไรนะครับ
เกษตรต้นทุนต่ำ
เกษตรต้นทุนต่ำนี่
มีอะไรเราก็ทำไว้
<laughs> ข้างหลังจะเป็นที่เลี้ยงวัวนี่ก็เยอะเลย
น้ำมาจากไหน อันนี้เป็นบ่อปลา ปลาตะเพียนครับ ตอนนี้เป็นบ่อปลาตะเพียน ตัวนั้นก็เป็นบ่อปลาเล็กๆขยายพันธุ์ไว้
อ๋อเอาใช้กระเบื้องเสร็จ
ครับ
กระเบื้องเก่าๆมาทำ
ใช่ครับ ครับครับ
มาเป็นแบ่งแยก
ครับ
บ่อนะครับ นี่เลี้ยงปลานะ
ทำง่าย
บ่อนี่ก็เป็นน้ำจากบ่อบาดาลหรือว่าบ่ออ๋อบ่อนี่เลยใช่ไหมครับ
ๆบ่อใหญ่เลยครับ บ่อใหญ่เลยครับเบี้ยไปทางนู้นก็ได้ครับ ดูบ่อใหญ่ด้วย
นี่โอ้โห เรามาบ้านนี้นี่กินได้ทุกอย่างครับไม่ต้องซื้อ
แป๊บแต่ มีบ่อใหญ่ครับ
<laughs> อันนี้เป็นบ่อใหญ่
บ่อแม่
ได้เลี้ยงปลาอีกนะครับดู
มีทั้งสวนครับมีปลา ปลูกทำไปครับ
ใช่ลองทุกอย่างนะจากที่เรากินได้เมล็ดอะไร
ได้เมล็ดได้หน่อมา
ต่างๆได้ข่าวว่ามีปลูกเมลอนมีปลูก เพาะองุ่น
ครับตอนนี้ก็เป็นบ่อหอยเชอรี่
แล้วก็ แอปเปิลก็เพาะได้ขึ้นแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหอยเชอรี่
เนี่ยครับ ตัวนี้หอยเชอรี่ครับบ่อหอยเชอรี่ตัวนี้บ่อเพาะปลาบึกครับ
ตัวใหญ่ๆเลยเนี่ย
ปลาบึก52ตัวมาลงเนี่ย
นี่เป็นบ่อปลาบึก
ครับปลาบึกเดี๋ยวจะไปลงบ่อใหญ่ให้เขาตัวใหญ่โตขึ้นมา
โอ้โห
อนุบาลเขาตัวใหญ่ก่อนตอนนี้ประมาณยังไม่ถึงศอกครับ ลงปีแรก
ลงปีแรกเนาะอันนี้ทำยังไม่นานด้วยนะครับ
ครับ ครับ อันนี้ก็บ่อปลารวมครับปลารวม
ใช้ศาสตร์ของพระราชา มีน้ำนะครับมี ดินมีนาข้าวนะศาสตร์พระราชาเลยมานำมาประยุกต์ใช้ โอ้นี่ก็เป็นบ่อเมื่อกี้นะครับได้ปลาไปเมื่อกี้ตัวยังใหญ่เลยนะฮะ
ทีนี้มาดู ตัวนี้ฝรั่งหงเป่าซือครับฝรั่งแดง
<laughs> อันนี้ฝรั่ง
ปีแรกเหมือนกันครับฝรั่งหงเป่าซือ
ดูนี่ฮะ
เนี่ยครับฝรั่งหงเป่าซือฝรั่งแดง
อ๋อนี่ห่อไว้แล้วนะเป็นฝรั่งแดง
ที่ห่อไว้นะครับดกมากใครว่าหงเป่าซือไม่ดกดกมากเลยครับกำลังเป็นช่อดอกเป็นลูกเล็กๆ
กำลังติดเลยนะครับ
ฝรั่งแดงหงเป่าซือ ครับตัวนี้เป็น มาจากประเทศจีนเลยครับนี่คือต้นโสม
โอ้
เนี่ยโสมครับโสมที่ผสมยามาจากประเทศจีนต้นใหญ่อวบมาก
ต้นโสม
ปลูกที่อีสานเราละเอียดได้
ถ้าเป็นดูผิวเผินคล้ายๆกับต้นผักโขมบ้านเราเลยนะ
เนี่ยครับต้นโสม
คล้ายๆกันเลยนะครับ นี่มีดอกมีนี่
มีช่อดอกแล้วก็เป็นลูกเป็นผักต้นโสม
นี่มีพริกมีนั่นมีมะเขือ
ครับ
เทศเล็กนะอย่างเงี้ย
มะเขือเทศครับมะเขือเทศมะเขือเปราะ
นี่นะ เทศเล็กโอ้ดกเลยครับนี่ โอ้มีเยอะเลย
ดู ข้างบนข้างบนครับข้างบน
ข้างบนนี้โอ้โห กล้วยนะ
<laughs> อันนี้กล้วยน้ำว้าครับ
อุดมสมบูรณ์มากเลยขนาด
กล้วยน้ำว้า
เป็นพื้นที่ทุ่งกุลานะที่แห้งแล้งบอกโอ้ปลูกทำได้ขนาดนี้นี่กล้
ครับ ไอ้นั้นจะเป็นกล้วยส้มนะครับกล้วยส้มพื้นบ้าน
วยส้ม โอ้มีหลายพัน
พื้นบ้าน
โอ้มีหลายพันเลยแล้วก็มีไผ่นี้ออกหน่อแล้วครับ
ไผ่กิมซุง ครับไผ่กิมซุง ตัวโคนต้นนะครับออก
แล้วอันนี้นี่คือเป็นน้ำคลองไส้เดือนนี้ไป
หน่อแล้ว ก็เลี้ยงต้นไผ่ต้นพืชต่างๆครับ ก็ปั่นขึ้นมา
ปั่นไว้ใช้น้ำจากบ่อหลักไปเลยนะจากบ่อใหญ่
จากบ่อใหญ่จากบ่อแม่
โอ้ไปละเดี๋ยวไปชมกันต่อครับ กล้วยงามๆเลยครับ อันนี้ก็เป็นบ่ออีกนะ
นี่เขาเรียกฟังมัน5 นาทีครับเนี่ย
นี่มัน 5 นาทีไว้เชื่อมได้นะไว้เชื่อมได้
เริ่มลงหัวแล้ว ครับ มัน5 นาที
นี่ข้าวโพดครับโอ้ข้าวโพดออกเริ่มออกฝักแล้วนี่ นะ มีดอกแครมีถั่วดินก็มีนะถั่วดินก็คือถั่วลิสงนั่นแหละครับ
ครับ ตอนนี้ต้นโสมที่เขาเริ่มเป็นลูกแล้ว อีกต้นหนึ่ง
ต้นโสม
เขามาเกิดเองนะเนี่ยมาจาก ครับอีกสักหน่อยจะได้เม็ดเขาไปปลูก
อ๋อเขาขยายพันธุ์ด้วยเม็ดใช่ไหมครับต้นโสม
ใช่ครับใช่
ขยายพันธุ์ด้วยเม็ด นี่เป็นอันนี้เป็นมัน
มันแก้ว
มันแก้วพื้นบ้านนะครับ
พื้นบ้าน ดกมากครับเป็นหัวดกมาก
นี่นะ โอ้มีหลายอย่างเลยอะ หลายชนิดมากเลยพักนี้
ปลูกตาม พื้นบ้านของเรามีอะไรก็ปลูกลงไปครับ
แล้วอันนี้ก็เป็นบ้านพัก
ตรงนี้ จะเป็นองุ่นครับเพาะจากเมล็ดเหมือนกันองุ่น
อาศัย อ๋อองุ่นนี้เริ่มเพาะไว้
มีต้นองุ่นเพาะเม็ด
นี่นะฮะ ดูนะ
อันนี้ก็แอปเปิลเพาะเม็ดเหมือนกันครับ
เพิ่งได้
เพิ่งได้ยังไม่ถึงเดือนนะครับต้นเนี้ย
โอ้นี่นะฮะขึ้นแล้วเพาะ6 เม็ด
6 เม็ดได้ต้นหนึ่ง
6 เม็ดได้ต้นหนึ่งนะฮะเดี๋ยวรอชมตอนโตนะฮะ
ครับ ไปดูต้นใหญ่พันธุ์กาล่าเขาครับ
เก็บยอดฟักทองไปแกงหน่อไม้กันแล้วครับ
พี่เก็บออกมาแล้ว
นี่มียอดฟักทองมีชะอมนะฮะ ปลูกใกล้ๆบ้านเลยติดสวนเลยนะฮะ
เนี่ยครับฟักทองกำลังติดลูกครับลูกอ่อนๆ
นี่ ลูก
เนี่ยครับ อันนี้แอปเปิลครับต้นเล็ก มี 3ต้นอีกต้นใหญ่
นะอ๋อต้นแอปเปิลก็ขึ้นอยู่ตรงกลางนี่ครับมีเห็นยอดไหมฮะนี่นะฮะยอดแอปเปิลต้นแอปเปิลนะฮะ
เนี่ยครับ มี3ต้นนี้ครับต้นใหญ่เขา
เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสมาอีกเดี๋ยวผมจะมาถ่ายตอนโตให้ดูนะฮะ
นี่ครับตอนโต นี่คือต้นใหญ่เขาปลูก5ต้นเหลือ3ต้นก็ยังดีครับเนี่ยอยากให้มันงามเกินมันก็เลยตาย
นี่โตแล้วต้นยาว
<laughs> อัดปุ๋ยอัดฝุ่นอย่างเดียว
<laughs> โอ้ต้นแอปเปิล
ครับแอปเปิล
ต้นมังกรแก้วมังกรน้ำของ
อะโวคาโดครับต้นนี้
นี่อะโวคาโด
ครับอะโวคาโดครับ
ปลูกทุกอย่างครับ
อะโวคาโด
ใครบอกทุ่งกุลา ร้องไห้ปลูกพืชผักไม่ได้นะฮะตอนนี้ เต็มเลยนะฮะ
แก้วครับ
มันแก้วตะเภานะครับเริ่มเพาะครับ เมื่อก่อนก็ทำงานอยู่
แก้วตะเภา นี่ก็ต้นมะม่วงครับ
ในเมืองหลวงนะครับตอนนี้ก็ออกมาอยู่บ้านกัน มาปลูกเยอะมากแล้วนี่เป็นม่วงโอ้โห
ต้นเตี้ยๆนะครับ
ขนาด ต้นเตี้ยๆเล็กอะไรนี่ลูกเต็มเลยนะ
ต้นเตี้ยๆเลยครับไม่ถึงเอวหรือเอวเลยครับเนี่ยเม็ดหนึ่งเม็ดกว่า
นี่ครับ
<laughs> ลูกดกมาก
โอ้โหลูกเต็มดกเลยฮะ
นะครับ อันนี้น้ำ อะไรนะ
น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้ธรรมดานี่น้ำดอกไม้สีทองครับต้นนี้
น้ำดอกไม้สีทอง
ดูลูกครับ ดอกไม้สีทอง
นี่ นี่นะฮะ
อันนี้มะม่วงมันครับ เขามีชื่ออื่นหรือเปล่าไม่รู้เขาติดลูกเนี่ยลูกเล็กๆแล้วก็ต้นนี้เป็นฟ้าลั่นเป็นมะม่วงมันเหมือนกับฟ้าลั่นครับ
อืม
เริ่มเป็นลูกดกมาก อันนี้อยู่หน้าบ้านแล้วครับโซนหน้าบ้านนะมะม่วงฟ้าลั่น
นี่เป็นฟ้ารั่น
อันนี้ก็จะเป็นฝรั่งของเป่าซือ ต้นอยู่หน้าบ้านครับเนี่ย ลูกกำลัง
ลูกใหญ่แล้ว
เริ่มได้แล้ว ของเป่าซือ
ของเป่าซือ
เอาได้แล้วเนี่ยเอาได้แล้วนะเนี่ยเอาฝากหลานหน่อยสิ
นะ <laughs> บอกได้กินแล้วฮะนี่เด็ดกันสดๆเลยปลอดสารด้วยนะครับ
ได้กินแล้วฮะ เด็ดกันสดๆปลอดสาร
ทานได้เลย
ดกมากครับหงเป๋าซือ
ซื้อต้นพันธุ์มาแพงไหมครับเนี่ย หงเป่าซือ ฝรั่ง อ๋อนี่เราขยายพันธุ์ด้วยตอนไว้นี่อีกนะครับนี่นะครับ
อันนี้ตอนนี้คือยอดที่ว่าเขาตอนมาที่มันแตกออกมาก็เลยลุงมาตัดต่ออีกรอบครับโอ้ยนี่เป็นเพี้ยกิน
นี่นะครับเอามาต อนไว้นี่ครับขยายพันธุ์เพิ่มอีกได้นะครับ เก็บมาแล้วฮะ โอ้เป็นไงบ้างทุกคนมี ในพื้นที่2 ไร่นะครับมีพื้นที่ทั้งบ้านนะครับตัวบ้านแล้วก็ พืชผักสวนครัวนะครับกินได้นะครับทุกอย่างเลยนะครับ นี่ก็เป็นตัวบ้านนะครับ สไตล์โมเดิร์นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวบ้านนะครับ เมื่อก่อนคุณลุงป้าก็ทำงาน อยู่ในเมืองหลวงกันนะครับตอนนี้ก็กลับมาอยู่บ้านนะครับ อยากจะพักผ่อนแล้วก็เกษียณแล้วมีเงินเก็บแล้วก็มาทำ สร้างบ้านอยู่นะครับ ที่สวนเลยนะครับ พื้นที่2 ไร่ก็จะมีบ้านแล้วก็ปลูกผักรั้วกินได้นะครับมีบ่อน้ำมีเลี้ยงหอยเลี้ยงปลานะครับ ใครสนใจนะครับแนวนี้นะครับศาสตร์ของพระราชานะครับการทำเกษตรพอเพียงนะครับ พืชผักรั้วกินได้ก็มาชมมาศึกษากับคุณลุงได้นะครับ คุณลุงให้ความรู้ทุกคนได้เสมอนะครับ นี่เป็นของฝากนะฮะ ที่เก็บเมื่อกี้เลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับที่เก็บเมื่อกี้เป็นมะเขือเทศเลยนะครับเลยมี มะเขือม่วงนะมะเขือยาวม่วงแล้วก็มะเขือเปราะแล้วก็ยอดฟักทองนะครับไปแกงหน่อไม้แกงเปอะอร่อยมากเลยครับ นะครับ ไปแล้วครับสวัสดีนะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้า น้าอั๋นจะพาไปชมอะไรอีกก็เดี๋ยว
เดี๋ยวแอปเปิลเป็นลูกเดี๋ยวมาถ่ายอีกรอบ
ติดตามกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ